สวัสดีค่ะเด็กๆคะวันนี้มาพบกับ EP ที่ 2 นะคะ วันนี้เรายังอยู่ในหน่วยฤดูกาลในประเทศไทยอยู่ วันนี้คุณ Kru noi จะพาเด็กๆมาทำการทดลองเกี่ยวกับ ฝนค่ะ ไปดูกันดีกว่าว่าการทดลองการเกิดฝนเป็นอย่างไร ไปเลยค่ะ และการทดลองครั้งนี้นะคะ เรามาเตรียมอุปกรณ์กันค่ะว่ามีอะไรบ้าง อันที่หนึ่งเลย ขวดน้ำค่ะ ขวดน้ำนี้นะคะ เด็กๆจะต้องตัดแบ่งครึ่งเป็นแบบนี้ แทนเป็น2ชิ้นแบบนี้นะคะ และชิ้นที่2ก็คือ น้ำแข็งค่ะ และชิ้นที่3อุปกรณ์ที่สำคัญของเราในการทดลองครั้งนี้นะคะ น้ำร้อนค่ะ น้ำร้อนที่มีความร้อนคุณครูเอาใส่กระบอกเก็บความร้อนไว้นะคะ เรามาเริ่มการทดลองกันเลยดีกว่านะคะ ขั้นตอนที่1นำขวดโพลาริสนะคะ ตรงส่วนด้านล่าง แล้วเราก็จะใส่น้ำร้อนลงไปค่ะ สังเกตดูนะคะว่าเราเห็นอะไร เสร็จแล้วเราก็นำส่วนที่2วางลงไปค่ะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งค่ะ เอาละค่ะ เมื่อเราใส่น้ำแข็งไปแล้วนะคะ ให้เด็กๆสังเกตนะคะ เราจะมาสังเกตกันคุณครูขอเอาอุปกรณ์วางด้านล่างก่อนนะคะ เด็กๆสังเกตนะคะ ด้านล่างของเราที่จะมีน้ำร้อนอยู่นะคะ ส่วนด้านบนจะเป็นน้ำแข็ง เดี๋ยวเรามาสังเกตการเปลี่ยนแปลงกันค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ค่ะเด็กๆ เรามาสรุปผลการทดลองกันเลยค่ะ ด้านล่างเราจะใส่น้ำร้อนลงไป ส่วนด้านบนเราจะเติมน้ำแข็ง เมื่อเวลาผ่านไปก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลง เด็กๆจะสังเกตได้ว่าน้ำร้อนก็จะระเหยกลายเป็นไอน้ำค่ะ และเมื่อไอน้ำลอยขึ้นไปกระทบกับความเย็นด้านบน ก็จะทำให้เกิดการควบแน่น กลายเป็นหยดน้ำนั่นเองค่ะ เมื่อหยดน้ำรวมตัวกันมีขนาดใหญ่ จากที่เด็กๆสังเกตเห็นนะคะว่ามันจะเป็น น้ำนะคะ หยดน้ำก้อนใหญ่ๆ ลูกใหญ่ๆเลย เมื่อรวมตัวกันมากขึ้น ก็จะหยดตกลงมากลายเป็นฝนนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ การทดลองแบบเล็กๆของคุณ Kru noi เกี่ยวกับการเกิดฝน เด็กๆสามารถนำไปฝึกหรือทดลองทำได้นะคะ แต่มีข้อแม้ว่าเด็กๆจะต้องทำเมื่ออยู่กับคุณพ่อคุณแม่เท่านั้นนะคะ เพราะว่ามีน้ำร้อนอยู่ค่ะ ดังนั้นเด็กๆจะต้องระมัดระวังอุบัติเหตุในเรื่องนี้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วต่อจากนี้ไปนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้แบบฝึกหัดกันค่ะ วันนี้จะเป็นอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ 33 นะคะ เด็กๆจะพบหน้านี้ค่ะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตกแต่งภาพหนูน้อยใส่ชุดกันหนาวกันนะคะ อุปกรณ์มีอะไรบ้าง มาดูกันค่ะ นี่เลยค่ะ อุปกรณ์ของเราก็คือสำลี ไหมพรม แล้วก็ขาดไม่ได้ค่ะ กาวลาเท็กซ์ และอุปกรณ์ช่วยของเรานะคะ ในการทากาว พู่กัน ถ้าเด็กๆไม่มีพู่กัน สามารถใช้แปรงสีฟันที่จะทิ้งแล้วนะคะ เอามาไว้จุ่มกาวไว้ประดิษฐ์งานได้นะคะ เพื่อที่มือของเราจะไม่สกปรกค่ะ และถ้าเด็กๆใช้ไหมพรม เรามีตัวช่วยอันนี้นะคะ การใช้ของมีคม ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองด้วยนะคะ ห้ามทำเองโดยลำพังนะคะลูก เดี๋ยวคุณครูจะบอกว่าวิธีการนำวัสดุมาตกแต่งภาพทำส่วนไหนบ้างนะคะ ให้เด็กๆดูตัวอย่างที่เขากำหนดมาให้นะคะ ตัวอย่างผลงานก็คือมีหมวกใช่ไหมคะลูก และเด็กๆจะเห็นสีขาว ในส่วนตรงนี้ก็คือตรงนี้นะคะ เด็กๆก็จะทากาวแล้วก็นำสำลีนะคะ นำสำลี และค่อยๆฉีกนะคะ เมื่อเราทากาวไปแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆฉีกแล้วก็ ประดิษฐ์ประดอยนิดนึงนะคะ ใส่ไปให้เต็ม ส่วน ด้านของหมวก ถ้าเราไม่มีสีแดงตามแบบ เด็กๆก็สามารถใช้ไหมพรมเป็นสีสันได้นะคะ สีอื่นก็ได้ลูก แล้วแต่เด็กๆจะตัดวางนะคะ ในส่วนของการตัด หนูต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยด้วยนะคะ แล้วก็จะมีส่วนเสื้อ ถุงเท้า ถุงมือนะคะ เด็กๆก็ทากาว แล้วก็ ประดิษฐ์ตกแต่งให้สวยงาม ตามจินตนาการของนักเรียนเองเลยค่ะ เรามาต่อในเรื่องที่ 5 นะคะ การปฏิบัติตนตามฤดูกาลในหน้าที่ 34 ค่ะ คำสั่งให้เด็กๆเขียนตามรอยปะล้อมรอบวงกลมของภาพคำตอบที่สัมพันธ์กัน เด็กๆมาดูข้อที่ 1 เลยค่ะ คำถามมีอยู่ว่า ฤดูร้อนควรแต่งกายอย่างไร ให้เด็กๆสังเกตภาพ ดูตามที่คุณครูชี้นะคะ ภาพที่ 1 เด็กผู้ชายนะคะ ใส่เสื้อกล้ามถือพัด แสดงอาการว่า อะไรเอ่ย คิดเอาเองนะคะ แล้วก็ถือไอศครีมด้วย เขามีความรู้สึกว่า เฮ้ย อยากรับประทานไอศครีมจังเลย แล้วก็เอาพัดมาพัดร่างกาย ส่วนภาพที่2 เด็กผู้หญิงรู้สึกว่ามีน้ำหยดลงมาจึงกางร่มขึ้น และภาพที่3 เด็กผู้ชายรู้สึกว่ามีลมพัดเย็นจังเลย ต้องไปหาเสื้อผ้าให้ความอบอุ่น ให้เด็กๆตัดสินใจดูสิคะว่าฤดูร้อนควรแต่งกายอย่างไรค่ะ เมื่อเด็กๆพบคำตอบแล้ว เด็กๆก็เอาดินสอมา ลากเส้นตามรอยปะของวงกลม ในภาพนั้น ลากเลยนะคะ นะคะคำตอบก็คือ ภาพเด็กผู้ชายใส่เสื้อกล้ามและถือพัด และมืออีกข้างหนึ่งรับประทานไอศครีม เพราะเขามีความรู้สึกว่าร้อนจังเลย ต่อไปดูภาพที่2ค่ะ ข้อ2 ฤดูฝนควรปฏิบัติตนอย่างไร ภาพที่1 ออกไปเตะฟุตบอลกับเพื่อนดีกว่าในขณะที่มีฟ้าร้องและฝนตกด้วย ภาพที่2 ฝนตกจึงไปยืนหลบอยู่ใต้หลังคาบ้าน และภาพที่3 เมื่อฝนตกไปวิ่งเล่นน้ำฝนดีกว่า เด็กๆคิดว่าเมื่อฝนตกเด็กๆควรทำอย่างไรคะ อ้าว ให้เวลาคิดค่ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใช่แล้วค่ะ ภาพที่2นะคะ เมื่อฝนตก เราจะต้องหาที่หลบฝนก่อนนะคะ ไม่ให้ร่างกายของเรานั้นเปียกฝนนั่นเอง คำตอบก็คือภาพที่2นะคะ ไปยืนอยู่ใต้หลังคาบ้านนั่นเอง ต่อไปค่ะ เด็กๆดูข้อที่3 สถานที่ท่องเที่ยวในฤดูหนาว ทำอย่างไรดีเอ่ย ไปดูซิ ภาพที่1 ภาพที่2 ภาพที่3 ให้เด็กๆลองสังเกตและเลือกคำตอบได้เลยนะคะ เรามาดูข้อที่4กันค่ะ สิ่งที่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทย ภาพที่1 เกิดอะไรขึ้นคะ น้ำท่วม ภาพที่2 พายุไต้ฝุ่น และภาพที่3 ภูเขาที่มีหิมะปกคลุมนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทย เด็กๆคิดว่าจะเป็นภาพไหนได้เอ่ย นะคะ ลองหาคำตอบดูนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการตรวจคำตอบท้ายคลิปกันค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อหน้าสุดท้ายกันนะคะ คือหน้าที่35 กิจกรรมแสนสนุกไปเลยค่ะ หน้านี้นะคะ กิจกรรมแสนสนุก ให้เด็กๆเขียนตัวเลขแสดงการนับเพิ่มตามจำนวนที่กำหนดให้ลงในภาพเสื้อตามลำดับให้ถูกต้อง เรามาดูข้อ 1 กันค่ะ เริ่มต้นที่การบวก 2 นะคะ บวก 2 ปุ๊บ โยงขึ้นไปเสื้อตัวแรก จาก 2 เพิ่มอีก 2 เป็นเท่าไหร่คะลูก เป็น 4 ดังนั้นเด็กๆชูนิ้วขึ้นมา 4 นิ้วเลยค่ะ 4 นิ้วแล้วนับดีดนิ้วขึ้นมาเพิ่มอีก 2 ค่ะ 4 แล้ว 5 6 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 6 เด็กๆใส่เลข 6 ลงไปในเสื้อตัวถัดไปเลยค่ะ เมื่อได้ 6 แล้ว เด็กๆก็เพิ่มจาก 6 ไปอีก 2 ค่ะ นับต่อจาก 6 เลยนะคะ 6 แล้ว 7 8 เราก็ใส่เลข 8 ค่ะ นะคะ และต่อไปค่ะ นับต่อจาก 8 ลูก เพิ่มไปอีก 2 นะคะ 8 แล้ว 9 10 ดังนั้นเราจะเติมเลขอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เลข 10 ค่ะ ใส่เลข 10 ลงไปเลย ต่อไปข้อ 2 ค่ะ ให้เด็กๆบวกเพิ่มไปทีละ 3 เด็กๆดูตามตัวอย่างนะคะ จำนวนแรกคือบวก 3 พอโยงขึ้นไปในวงกลม ต่อจาก 3 แล้วก็เป็น 6 ต่อจาก 6 เพิ่มไปอีก 3 ก็เป็น 9 ทีนี้ต่อจาก 9 จะได้เท่าไหร่คะ เด็กๆก็นับต่อจาก 9 ไปอีก 3 นิ้วเลยค่ะ 9 แล้ว 10 11 12 เติมเลข 12 ไปนะคะ ต่อไปค่ะ นับต่อเพิ่มอีก 3 นะคะ 12 แล้วเป็นอะไรคะ 13 14 15 ค่ะ เติม 15 เลยค่ะ ทีนี้คุณครูจะให้เด็กๆลองทำกิจกรรมแสนสนุกอันนี้ในข้อที่ 3 นะคะ บวกเพิ่มทีละ 4 เด็กๆสามารถทำได้ไหมเอ่ย นะคะ เดี๋ยวลองทำดูนะคะ แล้วเราไปตรวจคำตอบท้ายคลิปทั้ง 3 หน้ากันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เรามาตรวจคำตอบกันดีกว่านะคะว่าเด็กๆจะบวกเลขได้ถูกต้องหรือไม่ และวันนี้นะคะคุณครูก็มีคลิปการเคลื่อนไหวของคุณครูในระดับอนุบาล 3 มาฝากเด็กๆ ในชื่อเพลงว่าฉันคือเมฆค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ คุณครูและคุณครูในระดับอนุบาล 3 ต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ เราไปเต้นกันเลย
ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอ้น้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอ้น้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป